อืม เป่ายิงชุบไหม เป่ายิงชุบกินอะ ฮัลโหลแม่ วันนี้ได้มาม่ามาใหม่จ้ะ เป็นมาม่าเผ็ด เขาบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลก ก็อยากจะลองไง อันนี้ได้มาจากเซเว่นนะจ๊ะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง อันนี้ทำมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ใส่กันนะจ๊ะ คุณเจ๊กิน
คุณเจ๊
ชิมนิดๆก่อนนะ อืม
ไม่เผ็ด
แต่มันอร่อยนะ มันเป็นรสไก่ โอ้ยเผ็ดอืมเผ็ดจริง รสไก่เผ็ด ขนาดคำเดียวนะจ๊ะ
ตัวเองลองเอาคำแบบใหญ่
อืม แต่มันอร่อยนะ อืม ไม่ไหวแล้ว
กินให้หมดต้องสู้
อืม ท้าเลย อ่ะ เซเว่น เซเว่นอีเลฟเว่น ท้าเลย
นี้ได้มากล่องละสี่สิบห้าบาท
โอ้
ซื้อ ซื้อสองจ่ายหนึ่ง สี่สิบห้าบาทสองกล่อง
อุ๊ยแต่มันอร่อยมากเลยนะ มีไข่กุ้ง แล้วก็กินกับสาหร่ายอร่อยมาก เมื่อกี้ใส่ชีสแผ่นไปนิดนึง อืม เผ็ดร้อน อืม อืม